ายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปช่องยายเงิงสบายดีเบิดสุขุสุคน มื้อนี้เมนูอาหารเช้าเฮามีปิ้งหมูแล้วก็จี่หนังเค็มพี่น้องแจ่วมะกอกถือว่าสุดยอดอาหารบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยจี่หนังนี่ หนังเค็มพี่น้องหนังงัวหั่นแหละ เอามาอัน เฮ็ดแห้งเฮ็ดอันตากแห้งเมียนเอือบเกลือเอือบแป้งนัว น้องอี
สวัสดีป้าลุง
เอิ้นปลาลุงกินข้าวนะแม่
ป้าลุงไงกินกับพี่แล้ว
น้องอีเฮากินก่อนหมู่เลยพี่น้อง กินก่อนหมู่พี่น้องเป็นอยากกินข้าวจ้ะ มาเบิ่งอีน้อยกินข้าวก่อนหมู่พี่น้อง
เอาไปก่อน
ลุง
เอาไปนะ
สบายดีแล้ว
สวัสดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
สบายดีแล้ว <laughs> สบายดีแล้วจ้ะน้องอี
กินข้าวเลยเด้อ
เอาลูกมากินข้าวไหม
ห้องแล้ว
ห้องแล้วเพิ่นแหงห้องก่อนหมู่อีก
ห้องก็
เอาไป
มาเอาเลย
ยังเหลือแต่ยายเงิงพี่น้องเอ้ย
ยอม
ถ้าอยู่ทางไรยายเงิงก็งกเงกๆแจ้ใต้แจ้
ยอมเยอะ
พี่น้อง
เหนือ
กินก่อนคน
อาหารเช้าเฮามื้อนี่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
มีหนังและก็มีซีนมีแก้ว
พี่น้องเลยหนังเค็มก็ได้ <laughs> เส้นบักใหญ่เลยพี่น้อง
แนมจนสิบ่เห็น กรอบอีกว่าติ
เราไม่น่าขึ้นแม่
แม่ก็นั่งหันนี้แล้วก็กินได้กันโอ้ยคือบ่เอาไข่มากินไข่ทอดเรือเมื่อคืนนี่นะ ในทะโตขนาด
ไข่ห้องเลย
มา มามามาเขาเอาอย่างนี้
ไข่ทอดเรือตั้งแต่เมื่อคืนแหละพี่น้องเอ้ยให้ได้กินฮอดมื้ออื่นเช้า
ยอมบ่
อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บสุดๆเลยนี่
เรื่องถึงคำนะ
แซ่บแก่กูเลยเนาะ
ไปจ้าคำเจ้า
สอง สาม สี่
<laughs> นับคำเขาพี่น้อง
ห้า
<laughs> น้องอี
มันกินหกเอาเมื่อหกคำแล้วก่อนนะ
ยิบเลยค่ะ
มันหมดเลย ไม่แห้งเนาะ
ห่วงไข่นกกระเลีย กิน
ระเบิด
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวนำนายเงิงเด้อ เบิดทุกคู่ทุกคน
เรามันมา
เด้อ
มันเรื่องเรา อืม อะไร เขาจะอ่ะมอง
ยายเงึ่งเห็นหนังเค็มพี่น้อง
จึงกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ เจ็บแขว
เจ็บแขวมาเจอหนังเค็มมาตีเจ้าบัดนี้
แรกคือเรื่องกับผู้ค่ายสามโคมเลย
เออ เรียกกับผู้คายมาละเนาะ สบายดีพี่น้อง
มาลูก
หาน้ำกันเฮา
ยอมยอม ใจลาย มีของกิน ประหยัด ประหยัดเอาพี่น้องเลยเมื่อของกิน ยามหนาวนี่บนทางยังหนาว
ไหนจะไปเวลาจะมือ
เรื่องของเรา
เห็นยังงงแต่ เฮ้ยว่าหน่อยว่ะ
โมเมนวัน โมเมนว่าว่าให้น้องดาวได้พี่น้องก็ยอม ไปกับยอมคือการยอมเบิด <laughs> ว่าไงยอมเบิดครอบครัวพี่น้องเลย
มาหมออีแห่งยอมค่ะ
ยอมเบิดทุกคน <coughs> ถ้าเวลาวิ่งแนวกินแนวนี่เลยพี่น้องเลย
ใช่จำเขาลูก ติดเสื้อ
ตื่นเด็ก
เป็นสั่นเลยนะ ตอนน้องดาวพี่น้อง ตอนไหนมีมารยาทดี
คือโบราณอย่างที่มึงบอก
ประหยัดเอา
ว่ามันยอม
ก็คือเรื่องบันไดเนาะ
มันจะ
จนลืม
มันจะพอไปเห็นหอประสาทมือตะมีตะมี
<laughs> น้ำเค็มเลยค่ะเรื่องเมื่อไหร่
โว้ยเดี๋ยวมัน
ตั้งแต่
แต่ว่านั่นก็ว่า
แต่ก่อนมือแล้วก็ล่ายังมี
อืม
ข้าว จะเคี้ยวขาง่วน <coughs> ลมง่วน เลี้ยงกันลูกหลานพอแล้วจะลองเกี่ยวเขาแล้ว
ไม่ได้ติดแล้ว
ได้ลูก
ก็ดาวเอื้อใส่ลายจะไข่
อืม ก็ยืด อืม
อืม
เอาเห็ดจะสองเข็มเข็ม
ป่าเรื่องเขาจะป่า ป่าไม่รอด เอา
ยายเงิง <laughs> มันยำมาได้
แล้วเราก็กิน
เอา
อดเอา
ไข่
มาเรื่องมันเรื่องกับผู้ชาย มาลาบคือกิน แซ่บ
จะฟีดเดี๋ยวกิน รสชาตินะครับ
ลูกค้ายังเสียด้วย ได้พักมาแห้งแล้วเจ็บบ้าจะตายอยู่
อ่านแล้วกับแม่
งบเนี่ย
เขาเก็บได้กันนี้
เบิร์ดอีกแล้ว
เนี่ย
โอ้ย คำที่10 12พอบนหนึ่งข้อ
บอกว่า
อืม มาเพราะกินไม่อิ่มทำไม่ใหญ่ ใหญ่อะไร
เขาใหญ่มากเขาจะมาหาเงินอยู่พุ่นนะ
อืม
มาสางทางดำพุ่นนะ
ว่าลูกขามันก็กูโม่แล้วแหละ
เขาจะมาซื้อรถแมคโครให้อีแม่
เออ
ก็ปโลตัง
อืม
อืมนั่นคือว่าจกข้อแม่จะบอก
ตัวโต๊ะเคลื่อนออกนะคะ ถูกเลื่อนออก
อืม
ทำยันมาชาติใหญ่มากเลยจอดนิ่มอยู่นะ
จะได้ขอเงินแม่ช้ำนะ
อ๋อ ก็ไปหาแม่
อืมก็ไปหาอีแม่ ตั้งดู เมื่อป้าพึ่งกับเพิ่นเลยเพิ่นว่า ไม่ช่วยเพิ่นนะเขาใหญ่มากนะสิไปหาเงินมาเททางดำเบิดแถวนี่เพิ่นนะ
ทางไปแล้ว
เป็นหน้าโคตร
ว่า
ที่จะเป็นลูก
กินของคือของ
เต้นสะดุสะดุงบ่ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ก่อนจะอิ่มจำคำขาวจนเวอร์ ไปบ่
สวัสดีพี่น้องอิ่มแล้ววันเลยอิ่มแล้วไอ้พี่น้องอิ่ม
ยับมาปีแม่ ยับไป ยับมาไปว่า
จีหน่อยเพื่อประจักษ์นางเค็ม เอียงก็แม่จะว่าด้วยคำคมนะ กินห้อยเขาเบิดใช่ปะ บ่แม่
นี่ทำไมเขาย่างกินแม่งเขาเบิร์ด
เออกินห้อยเขาย่างกินนางเขาเบิด
อิ่มแล้ว
เอ้า
กินนะป้าลุง
เอ้า แต่โคโค่บอกบ่เลือดแต่แน่เงื้องนางเผาผ้าขาว
นางเงินกินคนเดียว
ได้ดิลูก
อ้าวแม่ยังกินอยู่ลูก <laughs> ไปกะยาดปฏิภาณที่เขานี้แหละบัดนี้ หมอสิว่าอิ่มเบิดทุกคนแล้วหมอสิว่าเลย เอาที่เขาไปเมียน เบิดพี่น้องเอ้ย บ้านก็ยังเหลืออยู่ สมหมายยอมอยู่พี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหนาอยู่ดีแม่งเบิดจุขุสุคน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปเลยพี่น้อง